สิบ อันดับสินทรัพย์ที่มีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap สูงที่สุดในโลก อันดับที่ สิบ หุ้นเทสลา มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ เก้า บริษัท Berkshire Hathaway มี Market Cap อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ แปด บริษัท Nvidia มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ เจ็ด บริษัท Amazon มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ หก บริษัท Alphabet หรือ Google มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามสอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ ห้า Silver หรือก็คือแร่เงิน มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์ อันดับที่ สี่ บริษัทซาอุดิอารามโก ซึ่งก็เป็นบริษัทเกี่ยวข้องกับน้ำมันนะครับ มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสองสาม ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อมาอันดับที่ สาม บริษัท Microsoft มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และก็อันดับที่ สอง บริษัท Apple มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สองจุดหกสอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็อันดับที่หนึ่งนะครับ สินทรัพย์ที่มีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap สูงที่สุดในโลกก็คือทองคำ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดสี่หก ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อวันที่ สี่ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และถ้าหากเลยต้องการรับโบนัสเทรดฟรี สามสิบ ดอลลาร์ สามารถรับได้โดยไม่ต้องฝากเงิน กำไรที่เทรดได้สามารถถอนออกได้ เข้าไปรับได้เลยที่เว็บ SAKA invest dot com สแลช สามสิบ